คนที่ควรจะเป็นพ่อของโรงเรียน เราไม่เอาจริงๆค่ะ เด็กนักเรียนที่อยากจะพูด อยากจะมีความเห็นและอยากจะให้กำลังใจครูตอนนี้ สามารถออกมาพูดได้เลยนะคะ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเราจะไม่ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ เราจะไม่เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกคนคะ เรื่องนี้
กลายเป็นเรื่องราววิพากษ์วิจารณ์วงกว้างกรณีนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดบึงกาฬออกมาเรียกร้องขับไล่ผอ.โดยเหตุผลที่ระบุว่าผอ.ได้กระทำการแอบดูครูสาวอาบน้ำโดยเพจตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬได้ระบุข้อมูลว่านักเรียนลุกฮือไล่ผอ.หื่นก่อเหตุแอบดูครูสาวอาบน้ำนักเรียนโรงเรียนดังในอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬไม่ทนรวมตัวประท้วงขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียนหลังถูกจับได้ว่าก่อเหตุแอบดูครูผู้หญิงของโรงเรียนอาบน้ำครูผู้เสียหายแจ้งเรื่องยังสพม.เขตพื้นที่แล้วแต่เรื่องยังเงียบและผอ.คนดังกล่าวยังมาทำงานตามปกตินักเรียนโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬรวมตัวกันเพื่อประท้วงขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียนหลังจากเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก่อเหตุนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวไปปีนหลังห้องน้ำบ้านพักของครูผู้หญิงคนหนึ่งหวังแอบดูแต่หลังจากถูกเปิดโปงเรื่องกลับเงียบเด็กนักเรียนจึงรวมตัวกันพร้อมทำป้ายประท้วงเพื่อทวงความยุติธรรมให้ครูสาวคนดังกล่าวโดยนอกจากการชุมนุมแล้วยังมีการรณรงค์ผ่านแฮชแท็กผอ.โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งย่านพรเจิ้นใน Twitter อีกด้วยสำหรับเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาขณะที่ครูผู้เสียหายพักผ่อนอยู่ภายในบ้านพักก็ได้ยินเสียงดังกุกกักขึ้นเมื่อพยายามมองก็เห็นชายเปลือยท่อนบนเดินอยู่ด้านหลังห้องพักด้วยความกลัวครูคนดังกล่าวจึงส่งข้อความแจ้งครูเวรเมื่อครูเวรมาตรวจก็พบชายนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียววิ่งหายเข้าไปในบ้านพักของครูผู้อำนวยการที่อยู่ติดกันหลังเกิดเหตุครูผู้เสียหายได้โทรแจ้งความกับตำรวจและเมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดในโรงเรียนพบว่าชายที่ก่อเหตุนั้นเดินนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาจากบ้านพักผอ.ก่อนไปก่อเหตุและถูกครูเวรวิ่งไล่กลับมาเข้าที่บ้านพักผอ.อีกครั้ง และจากกรณีดังกล่าวผู้กำกับการสภ.พรเจริญได้รายงานในเบื้องต้นว่าผู้ชุมนุมซึ่งเป็นครูและนักเรียนสลายการชุมนุมแล้วสืบเนื่องจากสปม.และคณะกรรมการครูนักเรียนได้ประชุมหารือหาข้อยุติกรณีดังกล่าวได้ข้อสรุปว่าผอ.โรงเรียนพรเจริญจะต้องย้ายออกจากโรงเรียนและทางสปม.บึงกาฬเห็นชอบให้ผอ.ย้ายที่ทำงานไปประจำที่สปม.บึงกาฬแต่บัดนี้เป็นต้นไปเป็นที่พอใจของคณะครูและนักเรียนการชุมนุมจึงได้สลายครูและนักเรียนได้เข้าห้องเรียนทำการเรียนการสอนตามปกติในส่วนการดำเนินคดีของพนักงานสอบสวนได้กำกับดูแลการทำสำนวนอย่างใกล้ชิด